สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปุ๊กก็พามาเที่ยวทะเลอีกแล้วนะคะ ที่ตรงนี้เขามีชื่อว่าหาดบางสักนะคะ อยู่จังหวัดพังงาเนาะ อำเภอเขาหลักเนาะ ที่นี่สวยมากตัวเองตอนแรกเจ๊ปุ๊กอะ ก็กะว่าจะถ่ายภาพ ที่เป็นตอนเช้า แต่ตื่นไม่ทันค่ะ ก็เลยเอาภาพตอนเย็นมาให้ชมดีกว่านะคะ สวยมากเลยตัวเองดูสิดูสิ ทะเลเรียบเป็นสีครามสวยจริงๆ หาดทรายก็สะอาดนะคะ ที่ตรงนี้เป็นที่ที่น่าเที่ยวมากๆเลยตัวเอง ดูสิ หาด กว้างยาวมากตัวเองนะ สวยสวยสวยมากๆเลย ถ้าพูดถึงนะ ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นนะ แต่เจ๊ปุ๊กว่าที่เนี่ยสวย สวยมากๆเลย ที่นี่มีทิวสนที่สวยงามด้วยนะคะ มีร้านอาหารด้วยนะ ไม่ต้องกังวลว่าใครที่ชอบทานอาหารทะเลที่เนี่ย มีให้คุณได้ทานทุกรสชาติเลยนะคะ เอาตามที่คุณต้องการเลยนะ มาดูหาดกันสวยมากเลยตัวเอง สุดลูกหูลูกตาเลย พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินเนาะ สวยจริงๆเลย ก็เหมือนเดิมเราเจ๊ปุ๊กอะเห็นน้ำทะเลสวยอยากกระโดดลงไป แต่นึกว่า ตัวจะต้องดำเจ๊ปุ๊กก็ต้องหยุดพักไว้ก่อน เพราะเจ๊ปุ๊กเคยเล่นน้ำทะเลจนหนวดขึ้นอะตัวเอง เข็ดเลยนะคะ ถ้าใครไม่กลัวดำก็ลงไปได้เลยนะคะ ที่นี่เหมาะจริงๆ สวยสวยมากๆเลยตัวเอง เงียบสงบนะคะ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะนะ สวยสวยเลยตัวเองนะ ถ้าใครชอบแบบสงบสงบ ต้องหาดบางสักเลยนะคะ ที่จังหวัดพังงาเนาะ สวยมากเลยตัวเองนะ ตัวเองมาที่นี่จะไม่ผิดหวังเลยนะคะ ใครที่ชอบธรรมชาติเนาะ อาหารก็แสนจะอร่อยนะ บรรยากาศก็แสนดีนะคะ พาแฟนของคุณมาที่นี่นะคะ คนที่คุณรักที่สุดมาเที่ยวนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติเนาะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ หาดบางสักเนาะ หาดทรายก็สวยงามตัวเองสวยจริงๆเลย เขาอย่างชอบเลยนะ เนี่ยดูสิ ทิวสนอย่างสวยเลย นะ ที่นี่ยังเป็นแบบดิบๆอยู่ตัวเอง ธรรมชาติมากๆนะ แต่เจ๊ปุ๊กนี่ก็บอกตรงๆก็คงอยู่แต่ในร่มนะคะ ไม่ออกมาแน่นอนนะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปสวยๆกับท้องทะเลนะ ใส่ชุดสีขาวๆมาถ้าจะ work นะตัวเองเนาะ สวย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 มาก สวยมาก ถามว่าร้อนไหมก็ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็จะร้อนเนาะ แต่ถ้าเป็นตอนเย็นๆก็ต้องรอให้แบบแสงพระอาทิตย์ แบบว่าอ่อนแสงลงก่อนนะ ค่อยออกมานะ แต่ตอนนี้ก็ยังขนาดว่า นี่ก็ยังร้อนอยู่นะคะ แต่เจ๊ปุ๊กอะ ก็ทนเอาค่ะ เพื่อให้ได้คลิปสวยๆมาฝากเพื่อนๆเนาะ เห็นไหมดูต้นสนเลย ต้นเบลอเลยตัวเอง สวยงามสะอาดสะอ้านนะ ดูสิ ว้าว ใครที่ชอบก็อย่าลืมนะ ผ่านที่นี่เขาเรียกที่นี่ว่าหาดบางสักนะ สวยนะ สวยไหม บรรยากาศดี โอ้โห ใครชอบนอนเปก็แขวนได้เลยนะคะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว สวยนะ สวยจริงๆเลย อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะ ถ้าใครผ่านที่นี่ก็อย่าลืมแวะเข้ามานะคะ หาดบางสักสวยงามนะคะ รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังนะ ได้ดูวิวสวยๆนะ ดูสิขนาดนี้ยังไม่มีคนเลย แล้วพบกับเจ๊ปุ๊กใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ